ในตอนก่อนเดือนที่แล้วสโนไวท์ก็เคยอธิบายเรื่องสัญญาณคลื่นไฟฟ้าในสมอง ว่าถ้าเราฝึกนั่งสมาธิทุกวันก็จะช่วยลดความถี่ของสัญญาณสมอง ให้ช้าลงเรื่อยๆ จนถึงระดับจาก เบต้าหรือ High Beta ลงเป็น Alpha เป็นระดับที่สะกดจิตได้ โปรแกรมเราให้มีนิสัยดีใหม่ต่างๆ จาก อัลฟาก็ลงไปที่ Theta ซึ่งเป็นระดับ daydreaming ค่ะ จินตนาการ ลงต่อไปถึงระดับ Delta ค่ะ มันเป็นระดับที่เราผ่อนคลายลึกๆ และร่างกายเราก็จะได้พักผ่อนเต็มที่ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะกระโดดขึ้นไปที่แกมมาได้ค่ะ แต่ใครๆที่พยายามนั่งสมาธิและรู้สึกรู้สึกว่าสมองก็ยังยุ่งอยู่คิดมาก ไม่หาย เอ่อ อะไรนะ คือไม่เงียบลงค่ะ หรือวุ่นวายชีวิตประจำวันก็วุ่นวาย ไม่มีโอกาส หาที่เงียบเงียบสงบลำพัง ก็สโนไวท์ก็มี option อื่นให้ลองดูค่ะ ก็คือจันจันจัน Harmonic Egg ของ Snow White เองค่ะ มันเป็นเครื่องเดียวในทวีปเอเชียค่ะ เครื่องบำบัดด้วยเสียงกับแสงสีค่ะ Harmonic Egg นี้ก็ผลิตที่อเมริกา มีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เครื่องในโลก ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่อเมริกากับแคนาดา และที่ทวีปเราระหว่างสวิตเซอร์แลนด์กับนิวซีแลนด์ เครื่องของ Snow White ก็เป็นเครื่องเดียวค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าข้างในมันเป็นยังไงค่ะ และช่วยให้สมองเราเงียบลง และให้เราพักผ่อนยังไงคะ ตอนนี้มันเซตอยู่ที่สีเขียวด้านล่างกับสีฟ้าข้างบนค่ะ เพื่อช่วยให้เราผ่อนคลาย เพลงนี้เลือกมา เพื่อช่วยให้ผ่อนคลายให้สมองเงียบลง ก็รู้สึกความถี่ของเพลง the beat of the song และมีดนตรีอะไรบ้าง มีกลอง มี didgeridoo มีฟลูต ซึ่งเสียงของดนตรีต่างๆก็ช่วยสุขภาพและความถี่ธรรมชาติของชิ้นส่วนร่างกายเราแม้แต่ว่าเป็น <coughs> อวัยวะเฉพาะหรือจักระเฉพาะ นั่ง ห้าสิบ นาทีค่ะ และภายใน สิบถึงสิบห้า นาทีแรก เราก็จะรู้สึกว่าความถี่ของสมองเรา ก็จะค่อยๆลดลง ถ้าสนไว้นั่งต่อถึงอีกสัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็จะเริ่มจินตนาการแล้วค่ะ และไม่กี่นาทีหลังนั้นอาจจะหลับไปค่ะ แต่ก็หลับหลับตื่นตื่นเพราะยังไม่ถึงเวลานอนค่ะ และร้องตามเสียงของเพลงก็ได้ค่ะ มันก็ดีสำหรับสุขภาพเรา humming Come try the harmonic egg in Thailand.